มันโถยูนานนะครับ อันนี้ อันนี้ผักดองยูนานนะครับ ก็คงจะคล้ายๆกิมจิหรือผักดองบ้านเรานะ
ตอนเตาไง
อันนี้ยำสาหร่ายครับ
เอา
จืดนะคะ
มันตก
ทอดผัดฟักแมวนะคะนี่มื้อเช้านะครับ
อ่ะไปไม่ได้
อาหารจีนยูนานนะครับ กับเพื่อนๆ รสชาติอร่อยมาก
เรามา มีหลายเมนูมากเลย มันโถน่ากินมาก
ดอกทอนน่ากินมาก
ว่า
อิ่มละ
นี่ใช่ไหม
<laughs>
เขาไม่อยากมาใกล้หรอครับ
เอาดีแล้วที่เขาพูดตรงๆ
แต่อาหารอร่อยมาก
เขาชัดเจนนะ
เพราะคนที่ชัดเจนอย่างเงี้ยพูดมาเลยนะ
เนี่ยเดี๋ยว
<laughs> เนาะ
อ่า
เอาไม่เอาก็ว่า
อันนี้ใช่ไหม
มันใช่เหรอวะ
นะ ก็นี่ไงเอามันสวน
<laughs> ข้าวแรมฟืน
เออเก๋ว่ะอาหารแต่ละอย่าง
เขาเล่นฟืน
อย่างเงี้ยเหรอที่บอกว่าอยากกิน
ใช่ใช่ใช่ อร่อย
เหมือนมันฝรั่งทอดอ่ะ ก่อน มันโถไม่บอก
โถไม่บอกกู โถไม่บอกกูเต็มไม้เต็มมืออยู่เนี่ย
<laughs> เออ มันโถ
เรามายิงธนูกันนะคะกิจกรรม แรก
เวลาล็อกล็อก
หกดอกห้าสิบบาท
ที่เราวาง เวลาดึงดึงแค่เชือกใช้สี่นิ้วเกี่ยวเข้าไปเลย
ก็เล็งไปว่าคนไหนที่มันหลอกเราอ่ะยิงแม่งเลย
ปล่อยได้เลย
ชุบ ชุบ
อย่าเร่งนะ
อ่าแล้วเป้ามันอยู่ไหนอ่ะ
เอาผมไม่เห็นนึกไงน่ะ
เราไม่แน่งอ่ะ
เป้ามันวิ่งไง
สวัสดีครับพบกับ DonNonna อีกแล้วนะครับวันนี้ผมผ่านเพื่อนมาอยู่ที่หมู่บ้านสันติชลนะคะ
พี่สุก
ไม่ใช่จินตลาสุขภัณฑ์หรือว่าสันติสุขนะครับหมู่บ้านสันติชลจีนยูนานนะครับ มันมีที่นี่มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยนะครับว่าจะเป็นการยิงธนู ขี่ม้าโลชิงช้าหรือจะไปใส่ชุดจีนโบราณนะครับถ่ายรูป โอ้นี่ครับเห็นไหม สวยงามครับ กิจกรรมเยอะเลยเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ว่าเรามี
ซ้อมยิง
พาเพื่อนไปทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็คือเข้าฟรี
รู้สึกว่า ชุดจีนโบราณจะเยอะมากเลยนะครับนี่สวยงามทั้งนั้นเลย จีนฮ่องตงฮ่องเต้มา เพียบเลยเห็นไหมครับ กิจกรรมต่อมาคือกิจกรรมชิมชากันนะครับ
น่าจะมีครับ
ชิมชาหูรสชาติเป็นไงบ้าง
อยู่ลงหอมมะลิ
คืออะไรกินแล้วผอมเลยใช่ไหม
แล้ว กินแล้วผอมไหมก็ได้อยู่
ถ้าบอกว่ากินชาอย่างเดียวยังไงก็ผอมทั้งวันไม่ต้องกินข้าวเลยนะ
อืม อืม
ไม่ต้องแดกยัง
จิบชา
ใช่
ก็ผอมตายห่า
ทั้งวัน ผอมแน่นอนสามวันตาย
ใช่ สวยงามจริงๆเลย
ก็ได้
เป็นไงครับ เหมือน วังเชามาฮันไหมครับ
นี่ดูนี้
องค์ชายจะเสด็จไหนพะยะค่ะ
เหลืองโก
อ้าวแล้วฮองเฮาอยู่ไหนพะยะค่ะ
เหลืองมัน
เอ้ยพวกฮองเฮาแรดมันไปอยู่ไหนกันหมดวะ ม้าเสด็จมาตรงนี้ด่วน เราไปหาม้ากันเถอะเลย
มา
มันไม่เสด็จมาหาเราเราเสด็จไปหาม้านะตอนนี้ ม้า นี่ไงมีภูเขาด้วยของเรามีม้าด้วย
อยากให้มาครับ
เออ
อย่าเข้าใกล้ม้า
มันจะกระโดดเหรอ
มันจะถีบไง
นี่ไง คือม้าของเราก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่เราขี่ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นม้าแคะ นี่ครับองค์
มาถ่ายด้วยกันเร็วสี่คน
เป็ดปักกิ่ง มองไกลๆแบบมายืนพักผ่อนเลยนะ เป็นไงครับอากาศดีใส่ชุดจีนโบราณ สนุกสนานดีนะครับ มีกิจกรรมให้ทำ เราก็แบบ ได้สนุกไปด้วยอะไรเงี้ย ด้านหลังก็เป็นภูเขา สวย อากาศ รู้สึกดีมากเลย อืมวิวสวยอากาศดี องค์ชายก็ไม่ไหวแล้ว องค์ชายก็เสด็จกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ว่าทริปต่อไปนะครับ ว่าจะทำอะไรได้อีกนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะครับผม ตอนนี้คือองค์ชายไม่ไหวแล้วชายงอมนะครับ
ใช่งอม
เดี๋ยวองค์ชายก็จะ ขอตัวบิน อ้าวลง
มึงเปลี่ยนนู่นไม่ใช่เหรอ
ลืม
มึงจะมุดมาทำไมตรงนี้ นี่มันตลก
เปล่าเราปลอมตัวออกมา
ปลอมตัว
ใช่เพราะว่าต้องมาดูราษฎร
อันนี้มีราษฎรที่นั่งรออยู่ หกเจ็ดแปดเก้าคน
ใช่แล้วสวัสดีครับ
อันนี้เป็นทีมงานคุณภาพ ไอเกมไปไหนมันจะให้ถ่ายรูป
โอเค
ถ่ายแต่คลิปนี่แหละเดี๋ยวไปครอปเอา
เออ
สุดยอดเลยกด เอาเอาแล้วทีนี้กูทีนี้
เหี้ยสนุกดี
เอาแล้วทีนี้
เสี่ยวไหมครับเด็กเขาถาม <laughs> เด็กถามเสี่ยวไหมครับ เดี๋ยวนะ กูให้กู
น้ำมาด้านหน้าเลย เอาแนวนอน
มันดังที่สุดแล้วนะเนี่ย
แม่งมืดอ่ะ สู้ไม่เอาก็ได้นะ
ไปที่ถ่ายวิดีโอ
โอเคหมูกลับครับ หมูกลับด้วย เสียวกว่าครับ โอ้ย โอ้ย
โอ้
เดี๋ยวอะไร เออเบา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 ๆอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปเสร็จแล้วกดไหม